และนางงามคนสุดท้ายเป็นใครอื่นไม่ได้หรอกครับ นอกจากสาวงามจากดอนรักครับ
ค่ะกำนันเสือสวยมากๆเลยนะคะคุณทิพย์
ก็สวยเหมือนฉันตอนสาวๆนั่นแหละ
อุ้ย นี่ก็คิดว่างั้นค่ะ
คิดอยู่แล้วว่าต้องสวย แต่ไม่นึกเลยนะ ว่าจะสวยขนาดเนี้ย
เฮ้ย
อะไร
ว่าไงไอ้วง
ว่าไง
อันแน่เอ็งอย่ามาตีเนียนเว้ยเอ็งเป็นคนท้าข้าเอง
เออ ข้าจำได้เว้ย แต่อย่าลืมนะประกวดนี้ยังไม่จบนะเว้ย
อันเนี้ยข้ารู้แล้ว ข้าแค่อยากมาเธอสัญญาจากเองก็ทำเองเว้ย
เออรู้นะต้นเชือน
ห้อย ไปคุยอะไรกับพวกกำนันช้างอะ
ไม่มีอะไรหรอกครับคุณน้ำมนต์
นี่กำนันเสือยอมเอาตัวเขาแลกขนาดนี้เลยเหรอวะ ถ้าข้าเป็นผู้หญิงข้าจะลงแข่งกับกำนันเสือให้ดู
นึกภาพกำนันช้างเป็นผู้หญิงไม่ออกเลย
คงจะ สวยแบบ แปลกๆอะ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เฮ้ย นั่นไงพี่กำนันคนสวย
โอ้โห ได้กำนันเสือจริงๆเหรอเนี่ย สวยจนไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยอะ